สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
การศึกษาคือกุญแจสำคัญในการสร้างอนาคตที่ดี แต่วันนี้ยังมีเด็กไทยอีกจำนวนมากที่ต้องหลุดออกจากระบบการศึกษา ภายใต้กรอบนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ โดยมีเป้าหมายหลักเพื่อช่วยเหลือเด็กและเยาวชนที่หลุดออกจากระบบการศึกษา ได้กลับมาศึกษาอีกครั้ง เพิ่มโอกาส และสร้างความเสมอภาคทางการศึกษา
ที่เรา kick off ไปวันนี้คือ OBEC Zero Dropout ซึ่งเป็นไปตามนโยบายของ รัฐบาลนะครับ Thailand Zero Dropout นะครับ ซึ่งต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่า คำว่า Zero Dropout อยากให้ท่านทำความเข้าใจให้ตรงกันว่าไม่ใช่เอาเด็กที่มาเรียนและหลุดแล้วกลับมาอย่างเดียว แต่ปีนี้เราเพิ่มคือพาการเรียนไป ให้น้อง หมายความว่า เราไปค้นเด็กเจอพากลับมา อันที่หนึ่งนะพาน้องกลับมาเรียนคือนโยบายเดิม แต่อันที่สองคือ ถ้าไปเจอแล้วน้องก็ไม่กลับมาทำยังไงครับ พาการศึกษาไป ให้น้อง
สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กำหนดนโยบายและจุดเน้นในการเพิ่มโอกาสและสร้างความเสมอภาคทางการศึกษา เพื่อส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษาที่ยืดหยุ่น ทั้งในระบบ นอกระบบ และตามอัธยาศัย เพื่อแก้ปัญหาเด็กที่อยู่นอกระบบการศึกษา เด็กตกหล่น และเด็กออกกลางคัน ให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษา ภายใต้โครงการ พาน้องกลับมาเรียน นำการเรียนไปให้น้อง OBEC Zero Dropout สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษามหาสารคามเขต 2 มีเด็กอยู่นอกระบบการศึกษา เด็กตกหล่น จำนวน 1,081 คน และเด็กออกกลางคัน จำนวน 169 คน โดยขับเคลื่อนการดำเนินการติดตามเด็กตกหล่นและเด็กออกกลางคัน ให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษา ตามกระบวนการ ดังนี้ 1. แต่งตั้งคณะกรรมการแก้ปัญหาเด็กตกหล่นและเด็กออกกลางคัน ให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษา โดยจัดประชุมเพื่อสร้างความเข้าใจ การแก้ไขปัญหาเด็กตกหล่นและเด็กออกกลางคัน ให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษา ร่วมกับทุกภาคส่วนในเขตพื้นที่บริการ 5 อำเภอ 2. ขับเคลื่อนการสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษา มีการพัฒนานวัตกรรมที่ช่วยในการขับเคลื่อน เพื่ออำนวยความสะดวกและรวดเร็ว ในการติดต่อประสานงานตลอดจนการรายงานผล โดยใช้รูปแบบการแก้ปัญหานักเรียนตกหล่นและออกกลางคัน MK2 Care Model M Mentor System ระบบพี่เลี้ยง K Knowledge Mentorship การให้คำปรึกษา 2 เด็กตกหล่นและเด็กออกกลางคัน C Case ศึกษารวบรวมข้อมูลนักเรียนรายบุคคล A Action ลงพื้นที่เพื่อปฏิบัติการดูแลช่วยเหลือนักเรียนเชิงรุก R Reflect ติดตามผลและสะท้อนผล E Evaluation ประเมินผล สรุปผล และรายงานผล 3. ดำเนินโครงการพาน้องกลับมาเรียน นำการเรียนไปให้น้อง OBEC Zero Dropout ตามมาตรการการจัดการศึกษาและการเรียนรู้แบบยืดหยุ่น 1 โรงเรียน 3 รูปแบบ สร้างความเข้าใจในการดำเนินการขับเคลื่อนนโยบาย และประชุมผู้รับผิดชอบระดับสถานศึกษา เพื่อดำเนินการตรวจสอบข้อมูล รับทราบแนวทางการดำเนินงาน และขับเคลื่อนนโยบายการเพิ่มโอกาส และสร้างความเสมอภาคทางการศึกษา ทั้งนี้ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 2 ได้ลงพื้นที่และเน้นย้ำในการติดตามช่วยเหลือดูแลเด็กตกหล่นและเด็กออกกลางคัน ให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษา ตามโครงการ พาน้องกลับมาเรียน นำการเรียนไปให้น้อง OBEC Zero Dropout ส่งผลให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษามหาสารคามเขต 2 ดำเนินการโครงการพาน้องกลับมาเรียน นำการเรียนไปให้น้อง ติดตามครบ100% 1. เด็กตกหล่นจำนวน 1,081 คน อายุตั้งแต่ 4-18 ปี ติดตามกลับเข้าระบบ คิดเป็นร้อยละ 15.5 สาเหตุที่พบ ศึกษาต่างประเทศ ร้อยละ 23 ไม่เรียนต้องทำงานหารายได้ ร้อยละ 12.6 ไม่มีแรงจูงใจในการเรียน ร้อยละ 10.6 2. เด็กออกกลางคันจำนวน 169 คน อายุตั้งแต่ 4-16 ปี สาเหตุที่ออกกลางคัน หายไปจากภาคเรียนที่ 1 ร้อยละ 78.7 แขวนลอย ร้อยละ 17.8 ติดตามกลับเข้าระบบ ร้อยละ 80.5 สาเหตุที่พบไม่ตกหล่นและกำลังศึกษา ร้อยละ 21.8 ต้องย้ายถิ่นฐานตามผู้ปกครอง ร้อยละ 17.4 ไม่เรียนต้องทำงานหารายได้ ร้อยละ 14.7 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษามหาสารคามเขต 2 รวมเป็นส่วนหนึ่งในการเพิ่มโอกาสที่มีคุณภาพของเด็กไทย เพราะการศึกษาไม่ควรเป็นเพียงทางเลือก แต่ควรเป็นสิทธิที่เด็กทุกคนต้องได้รับ จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน ตามนโยบาย เรียนดีมีความสุข
ของเราล้วนเอาใจใส่ ให้น่าดูน่าอยู่น่าทำงาน บริการต้องประทับใจ เร่งรีบเร็วไว ร่วมใจกันพัฒนา